เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำเนียนถือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืน
Priority อยู่ที่กรุงเทพนะฮะ การ
สั้นๆนะครับ ในส่วนข้อมูลที่ปรากฏนะครับ
40 กว่าปีที่เหนื่อยหนักในภารกิจหลักร่วมพัฒนาชนบท
การที่จะ ทำให้ลูกค้าที่เขารักภักดีแล้วเนี่ยการที่จะไป
วันนี้ความจริงจึงปรากฏชนบทเข้มแข็งเกษตรกรลืมตาตื่นรวมกลุ่มยกระดับคุณภาพสู่ชีวิตเกษตรกรรมที่ยั่งยืนชีวิตชนบทไทยดีขึ้นตามรอยพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงพวกเราชาวธ.ก.ส.
cross sell หรือ up sell เนี่ย ธุรกิจธนาคารก็ถือว่าเป็นมวยรอง แค่สู้ได้